โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ใน Monster Hunter Rise Sunbreak เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาล่า Ibushi นะ เป็นมังกรโบราณที่ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ แต่ก็ จำเป็นต้องล่าแหละ แต่ก็ต้องบอกว่าง่ายนะ สาเหตุที่ไม่อยากเจอเพราะว่ามันน่ารำคาญนะ มันตีไม่ค่อยโดนไม่ใช่อะไร มันบินกลางอากาศไม่ค่อยชอบด้วย โอเค เดี๋ยวกินดังเหงาะให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ไปลุยกันเลย มาเข้ามาในเกมแล้ว อุ๊ยด่านนี้แจ๋ว มีให้เก็บบัฟเต็มด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลย โอเค ยาฟรีพร้อม อุ้ย เพลงธีมญี่ปุ่นด้วย แจ๋ว มา นะบินหนีตลอดเลยเราอะ ถึง โอเค ถึงอยู่ นึกว่าจะไม่ถึงนะเมื่อกี้ เอฟเฟกต์คำราม ค่อนข้างน่ารำคาญ น่ารำคาญมากเลย เอฟเฟกต์คำราม วู้ ยังไงโดนไหม โอเค ไม่ขอเน้นตัดหางนะตัวนี้ ค่อนข้างตัดยาก ถึง โอเค timing ดีอยู่ เป๊ะไหม เป๊ะไหม โอเค เป๊ะอยู่ โอ้ย อีกแล้วเหรอ คำรามบ่อยเกิน ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ อ๋อ อุ้ย โอเค เดี๋ยวเรารอขึ้นก่อนนะ นี่ไงตรงนี้ จังหวะนี้ขอยิงให้ระเบิดหน่อย ล่วงนะต้องล่วงนะ ไม่ล่วงลำบากเราเลย นั่นแหละ ดีมาก แจ่ม แจ่ม เอ้ย แจ๋ว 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 แน่ ชอบเพลงจริงเลย เพลงอย่างเพราะเพลงนี้ อุ้ย ยังไง ยังไง โดนเป้า โดนเป้า อุ้ย สวย ถามมิ่งดี ถามมิ่งดี อุ้ย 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 อ๋อ นึกว่าโดน เฮ้ย โดนเต็มเต็ม โอ้โห สองฮิต สองฮิตเลยนะ แรง แรง แรงเอาเรื่องอยู่ โอเค แมวบัฟพอดี โอ้โห ฮิวซ้ำไหมเนี่ย เอาจริงเมื่อกี้ โอ้ ลบ ลบ โอ้ย เกือบ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ไอ้นั่นก็แรงเกิน โอ้ เดี๋ยวนะ ลอยอีกแล้วเหรอ อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ สวย ล่วงอย่างนี้อย่างชอบเลย นั่นแหละ นอนไป นอนไป นิ่งไว้ นิ่งไว้ ลุกเร็วมากอ่ะ พูดตรง ลุกเร็วเกิน โอ้ยอะไรครับอะไรครับทำอะไร โอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะอ๋อมันล้มใส่โอเค แจ๋ว ล้มได้ timing ดีมากเลยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะสองฮิตป่ะเนี่ยสองฮิตป่ะเนี่ยโอเคฮิตเดียว อุ้ยยังไงยังไงยังไง โอ้หนีบ่อยอะเนี่ย เล็งใครอะลูชิก้าเหรออ้าวลูชิก้าดาวพอดีจังหวะนี้ อุ้ยเดี๋ยวนะ อะไรเอ่ย อันไหนอันไหนโอ้อย่าเพิ่งสิโอเคเห็นแล้ว เดี๋ยวโดนดักโกเนเตอร์แน่นอน มาสนอ้าวไม่ใช่นี่หว่ามันคืออะไรไม่รู้ อุ้ยสวย timing อย่างชอบเลยแตกเต็มเต็ม ถึงกับนอนเลยนะ ยัดหัวเต็มๆเลยเมื่อกี้ โอเคยังทันอยู่ ก็ค่อนข้างโอเคเลย อุ้ยอุ้ยอะไรครับอย่าตีอุ้ยไม่โดน อ๋อนอนแล้วนอนแล้ว นอนแล้วอย่างนี้ก็ลำเต็มที่ เฮ้ยทำอะไรอะอ๋อพ่นเฉยๆโอเคโอเค โอ้ยเลยเลยเลยใจเย็นใจเย็น ทำอะไรครับทำอะไร โอ้โอ้ โอ้โดนเฉยโดนได้ไงเนี่ย เฮ้ยเลยเลยเลยไปไหนไปไหนรอด้วยขอตามไปหน่อยสิขอตามไปหน่อยโอ้ยใจเย็น โหถ้าเมื่อกี้อีกนิดหน่อยนะบอกเลยว่าปิว ทำไรอะนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ชิ้นส่วนเขาแตกว่าไงเนี่ย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาขอรับคมก่อนยื้อไว้ยื้อไว้ โอเค ยังไงยังไงโดดโอ้โหเลยเลยเลยเฉย นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้นั่นแหละนิ่งไว้เออ เฮ้ยอะไรอะ อ่าก้อนหินหายไปแล้ว มาเร็วมาเร็ว ขอตรงนี้หน่อยเดี๋ยวลูกวิ่งมาวิ่งมา อ้าวโอ้ยไม่มาสักทีเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล เอ้ยไม่นะ please please ตรงนี้เร็ว อ้าวไม่มาจริงเว้ย อ่ะยังไงหันมาแล้วหันมาแล้ว โอ้ยหันมายิงเลเซอร์อีกเหรอ ได้ ทุกครั้งที่เหลาดับมันจะมาเฮ้ยแม่งมาจริงด้วยโอ้โห อ้าวกดสิมันก็ไม่ติดละ เออติดสักทีเปี้ยงเปี้ยง อ้าวเฮ้ย เออโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ โดนไปเท่าไหร่เจ็ดร้อยเหรอ น่าจะเจ็ดร้อย มาซัดแล้วหน่อย นิ่งไว้นิ่งไว้อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนิ่งไว้สวย อุ้ยยังไงเอ่ยคำรามแล้วไงใครแคร์เดี๋ยวรอหาสตันก่อน เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง โอ้รู้เรื่องเลยเราอะปิวเลย โอเค ขึ้นไปเลยแจ๋ว นิ่งไว้นิ่งไว้ยิงระเบิดไป บึ้มไหมบึ้มโอเคบึ้มอยู่บึ้มอยู่ โอเคสวย อ้าวยังไง damage แรงอยู่นะเก้าเก้าเลยนะ เฮ้ยยังไงโอ้โหปิวเฉย โดดไว้โดดไว้ โอเคไม่ได้เล็งเรานะอ่าชิ้นส่วนแตกบ้างแล้ว หางฟาดโอเค อุ้ยยังไงยังไง โอ้โหปิวเลย อุ้ยทำไรอะทำไรอะโอ้โหเอ้าโดนอีกเหรอ โอ้โหยังอุตส่าห์โดนอีกนะ นึกว่าไม่โดนนะเมื่อกี้เอาจริง ไม่โดนไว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 ไม่โดนไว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  โอเค อุ้ยยังไงยังไงยังไง เอ้าโดนเฉยเลยอะไรครับเนี่ย อ่ะมา หิวแล้วหิวแล้วยังไง โอเคโดนอยู่ อย่าอัดมุมสิขอร้องโอ้โหยังอุตส่าห์ล่วงมาเอาหางมาฟาดอีกเหรอก็เกินไปก็เกินไป ยังไงเล็งใครหรือเปล่า อ่าหลังเราโดนแต่ว่าเราไม่โดนสวย อุ้ยยังไงครับยังไงครับ มันทำอะไรอ่ะ อ๋อนอนเหรออ๋อไม่ใช่นอน ก็ท่าเดิมๆแหละแต่ไม่รู้ไม่ใช่อะไร อ้าวนอน อันนี้ อันนี้นอน อันนี้นอน สวย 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 ยัดเต็มหัว ยัดเต็มหัว สวยมาก เอาดิ วายบัก จัดเต็ม จัดเต็ม ตัวไตอีกที สวย บินตามไหม โอ้โห ไม่โดน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ้าว เดี๋ยวนะ จบแล้วเหรอ จบเร็วยัง เอ้ย สิบนาทีเองนะ เอ้ย จบเร็วเฉย
Let's make our way back.
เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตว่าใกล้ตายหรือเปล่าอ่ะ โอ้ จบเร็วแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ง่ายกว่าที่คิดเยอะ แต่ไม่อยากตีเพราะมันบินได้ แต่ถ้าจบเร็วอย่างนี้ก็โอเคนะ ทำไมมันทุกตัวไม่ง่ายอย่างนี้บ้างเนี่ย
What are we waiting
ยังไงได้อะไรหรือเปล่า ของคุ้มๆ โอ้โห คงไม่คุ้มแล้วดูทรง ดูทรงคงจะไม่คุ้มนะ
Everything all right?
โอ้ ลืม ลืม ลืมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ชิ้นส่วนที่เรายังไม่เก็บมีอะไรบ้าง ตรงนี้หนึ่ง ตรงอื่นมีอีกไหม โอเค ไม่น่ามีนะ ไม่มีอะไรกระพริบเลย ทันไหม ทันไหม กลับไปรับคมต่อหน้า เยาะเย้ยซะหน่อย โอเค ทันอยู่ Easy Game อีกหนึ่งเกมที่ Easy เอ็ม อาร์ หก จริงป่ะเนี่ย Quest Complete โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ